น้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพวันนี้เมย์จะมาบอกสูตรและวิธีการทำที่อร่อยให้ดูนะ ส่วนประกอบจะมีเซเลอรี่ยักษ์นะ อันนี้จะช่วยบรรเทาอาการอักเสบป้องกันมะเร็ง แล้วก็กระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยลดความเครียดด้วยนะ ต่อไปเป็นเคลนะคะ superfood ตัวนี้จะช่วยต้านมะเร็ง ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ช่วยการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ดีต่อผิวแล้วก็ระบบเผาผลาญมากๆเลย ตัวนี้จะช่วยดีท็อกซ์ลดสารพิษสะสมในร่างกาย แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะ ส่วนตัวเมย์ว่าตัวนี้เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ทำเมนูได้หลายเมนูด้วย ผลไม้ที่เมย์ใช้จะเป็นเสาวรสนะคะ เพราะว่าช่วยให้หลับสบาย บำรุงสายตา ห่างไกลจากมะเร็ง แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายดีมาก แล้วก็ช่วยให้กระดูกแข็งแรงนะ ป้องกันโรคได้หลายชนิดมาก อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบีทรูทนะ ตัวนี้ช่วยลดการก่อสารมะเร็ง แล้วก็บำรุงสายตา ล้างสารพิษในร่างกาย ช่วยบำรุงไต แก้อาการไอเจ็บคอ ต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ อันนี้ต้องให้พ่อเกมเลย อันนี้บอกเลยว่ามันดีมากๆ แล้วก็ทำให้น้ำมีสีน่ากินนะ ตัวนี้ต้องมีเลยพลาดไม่ได้ ประโยชน์เยอะสุด วิธีการทำนะคะ เมย์ก็จะใส่น้ำแข็ง 1 แก้วนะ น้ำ 150 ml นะคะ แล้วก็เสาวรส 1 ลูกครึ่ง แล้วก็บีทรูทครึ่งลูกนะคะ แล้วก็เคลใบหยิก2 ใบ เสร็จแล้วก็นำมาปั่นรวมกันนะ เมย์จะใส่เป็นน้ำผึ้ง 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ไซรัป 1 ช้อนนะ ไม่งั้นมันจะหวานเกินไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความหวานที่เราชอบนะ ถ้าบางคนชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่มก็ได้นะ แต่อันนี้จะได้ความเปรี้ยวของเสาวรสแล้ว 1 2 3อร่อยนะ เย้ ส่วนของพ่อเกมเขาก็จะมีเพิ่มแตงโมเข้าไปนะ แล้วก็มีเพิ่มแอปเปิลเข้าไปด้วย แต่ว่าเขาจะไม่ใส่น้ำหวานหรือน้ำผึ้งนะ ไม่ได้ใส่ไซรัป คือเขาปั่นกินสดแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติเป็นแบบไหน หนูทดลองยา
แหละ
<laughs> เป็นไง
เปรี้ยวๆหวานๆ